พ่อของดีโด้น่ะ มีลูกอยู่3คน คนแรกชื่อน้องพีพี คนที่สองชื่อ น้องเป๊ปซี่ แล้วคนที่สามจะชื่อว่าอะไร ชื่ออะไร
พีเค
ฮะ
พีเค
ไม่ใช่ช้าฟังนะเพชรถาม พ่อของดีโด้น่ะ มีลูกอยู่3คน คนแรกชื่อพีพี คนที่สองชื่อเป๊ปซี่ คนที่สามชื่อว่า อะไร นายเพชรถามว่าอะไร นายเพชรถามว่า
พีเค
ไม่ใช่นายเพชรถามว่าอะไรอ่ะทวนคำถามสิ พ่อของใคร
พ่อของ
พ่อของดีโด มีลูกอยู่
3
คนแรกชื่อ
พีพี
คนที่สองชื่อ
เป๊ปซี่
แล้วคนที่สามล่ะจะชื่อว่าอะไร
ปีโป้
พี่โป้ เอาใหม่ทวนคำถามใหม่สินายเพชรถามว่าไง
ไม่รู้
พ่อของดีโด พ่ออะไรนายเพชรถามว่า
พ่อของดีโด
มีลูก
3คน
คนแรกชื่อ
พีพี
คนที่สอง
เป๊ปซี่
แล้วคนที่สามล่ะ คนที่สามชื่อว่า <laughs>
ชื่ออะไรวะ จำได้อยู่นะ
นายเพชรทวนคำถามใหม่นายเพชรถามว่าอะไร
พ่อของดีโด้
พ่อของดีโด้
มีลูกอยู่3คน คนแรกชื่อพีพีคนที่สองเป๊ปซี่ คนที่สาม ถ้าจำได้อยู่นะ
แล้วมันจะชื่อว่าอะไรคนที่สาม
ตัวสีดำ
ชื่อว่า
ที่มันอยู่กับพีพีกับพีเค
มันชื่อว่าอะไรล่ะ
ชื่ออะไรวะ
เอาใหม่สิทวนคำถามใหม่สิ นายเพชรถามว่าอะไรพูดชัด
ไอตัวดำๆมันนั่นชื่อว่าอะไรวะตอนเราฟัง ไอ้ลืมชื่อหมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นายเพชรถามใหม่ถาม คำถามนายเพชรถามว่าไง
โอ้ย
ถามว่า
จะไม่รู้
เอาพ่อของดีโด้
ให้ฉันไม่รู้อ่ะ
พ่อของดีโด้ แสดงว่าดีโด้มันมีน้องมันมีพี่สองคน ชื่อพีพีกับเป๊ปซี่ คนที่สามมันก็ต้องชื่อดีโด้สิ
ทำไม
เอาก็พ่อของดีโด้ไง <laughs> เข้าใจหรือยังเนี่ย ฮะ เข้าใจหรือยัง <laughs> ยังงงอีก ยังงงอยู่เอ้า